สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวโรงงาน ฟอร์ดูโล มอกุล เสรีนาจำกัดเฟสสี่นะครับผม หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเทคนิคอลนะครับผม รับพนักงานฝ่ายผลิต และก็ คิว ซี นะครับผมรับเป็นรายเดือนเลยนะครับผม โรงงานนี้ผลิตวาล์วรถยนต์นะครับผมของ Toyota Ford แล้วก็ Nissan นะครับ รายได้บวกสวัสดิการนะครับผม อ่าจะเป็นรายเดือนเลยนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยยี่สิบ บาทนะครับผม ค่ากะจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อคืน ค่าความร้อน จะเป็น ยี่สิบ บาทต่อวัน อันนี้ได้เป็นบางแผนกนะครับผม ค่าอาหารวันหยุด ห้าสิบ บาทต่อวัน อ่า ค่าอาหาร โอ ที วันหยุด ห้าสิบ บาทต่อวัน ค่าอาหาร โอ ที สิบห้า บาทต่อวัน วงเล็บข้าวฟรีทุกมื้อนะครับผมก็คือข้าวฟรีนะครับผมแต่กลับ ก็อย่างละ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทนะครับผม เบี้ยขยัน ห้าร้อย หกร้อย แปดร้อย ตามลำดับนะครับผมต่อเดือนเนาะทำงานจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์เว้นเสาร์นะครับผม คุณสมบัติเพศชายนะครับผมอายุ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบห้า ปีฝ่ายผลิตเนี่ยรับเป็นมสามขึ้นไปนะครับผมส่วน คิว ซี จะเป็นปวช ปวส นะครับ มีบรรจุเป็นพนักงานประจำด้วยนะครับผมก็ตามเงื่อนไขของบริษัทนั่นแหละ มีรถรับส่งพนักงานนะครับผมจะมีสายบางแสนเมืองชลบุรีอ่าบางทราย บ้านเก่าพานทอง นาป่า หนองตำลึง อ่าดอนหัวล่อนะครับผม คือต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่ารถรับส่งคือ เขาจำกัดคนอยู่แค่นี้นะครับผมสมมุติสายนี้ นั่งได้ ยี่สิบ คนเขาก็จะจำกัดอยู่แค่นั้น ถ้าคนยังไม่อ่าถ้าคนไม่ขาด ก็ถือว่ารถเต็มก็ไม่มีสิทธิ์นั่งนะครับผมก็คือต้องเอารถไปเองเนาะต้องเอามอเตอร์ไซค์ไปเองเขาไม่ได้ห้าม ให้เอามอเตอร์ไซค์เอารถยนต์ไปเองคือเขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรมากมายถ้าเอาไปได้ก็เอาไปนะครับผม ทีนี้หน้างานเป็นยังไงนะครับผมโรงงานนี้ผลิตวาล์วรถยนต์นะครับผม โดยเป็นการคุมเครื่องจักรในการผลิตตัววาล์วนะครับผม ในโรงงานจะเป็นพัดลม นะครับผมอากาศก็ค่อนข้างจะร้อนบวกกับไอ้น้ำมันด้วยนะครับผมตัวเราก็จะเหนียวหน่อย นะครับ และเสียงก็ค่อนข้างจะดังหน่อย โรงงานนี้ส่วนมากจะเป็นโรงงานผู้ชายซะส่วนมากนะครับผมเพราะงานที่ทำเนี่ยค่อนข้างจะเปื้อนน้ำมันนะครับผม ก็คือเอาง่ายๆก็คือมันไม่เหมาะกับผู้หญิงนะครับผม โรงงานก็ จะรวมทั้งสองกะแล้วก็จะไม่ใหญ่มากนะครับผมคนไม่ค่อยจะเยอะมากก็ราวๆสามร้อยถึงสี่ร้อยคนโดยประมาณนะครับผม ถ้าใครอยากจะบรรจุโรงงานนี้ แนะนำนะครับผมให้ไปสมัครกับทรัพย์ถุงเงิน หรือว่า พี เอส ที นะครับผมเพราะโอกาสที่จะบรรจุกับโรงงานนี้ก็ ค่อนข้างจะสูงกว่าทรัพย์อื่น นะครับผม อันนี้ก็ ถ้าใครนะครับผมสงสัยยังไม่ เข้าใจในสิ่งที่ผม รีวิวไปก็สามารถคอมเมนต์ มาคุยกันได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ท่านใดที่กำลังจะย้ายงานจะเปลี่ยนงานกำลังหางานอยู่ พี่ๆน้องๆ ที่กำลังหางานนะครับผมสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ